สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ครับประปาหมู่สิบเอ็ดคณะกรรมการนะครับ ช่วยกัน เอาเสมิดลงนะครับ ต่อไฟนะครับวันนี้ จะลองบ่อใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้กรรมการกำลัง ต่อเสมิดอยู่นะครับ คงจะใช้เวลาประมาณสักเป็นวันนะครับถึงจะเสร็จ ครับ เดี๋ยวช่างใหญ่ จะพา ชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปไปเฮ้อ คือท่านชมนะครับพี่น้อง
เอาหัวหมูปองเนาะ เอาไปเลยเอาเลยเลยเจะหนู
ลุ่มลุ่มลุ่มเข้าลุ่มนะ ไม่ใช่ผู้นำ ผู้นำผู้หญิงครับมันละเอียดดีกว่าปอใจ
เอฟเอฟ
แม่น่า
เข้าเข้าแฮมเข้าแฮมแม่ง
เต็มเต็ม
เอาเอาเต็มเต็ม
เอาเตะเตะเอาเตะเตะ จับจับจับตัวลุ่มจับตัวลุ่มแล้วกันบนเพียง
ไม่ใช่
ตัวลุ่ม
เอฟ เนี่ยดีๆหน่อยหอไล่โซนเนี่ยเดี๋ยวไอ้ปุ่นนาย เออฮะเนาะ ฮะเนาะ เออ
ว่าอย่ามาเถียงกันเลย
จุ่มๆ
การนี่คือไปคือเหงาเลยเนาะ เดี๋ยวว่าม่วนไม่ม่วนเหงาเลยฮะ ใครหันต้อยหลวงเหงาลูกบ้านเฮาเนี่ยแน่เนี่ย
เหมาคือว่า
ไปง่าเนอะแต่โยมไปง่าเนอะ
เตรียมเงินสามหมื่นห้า
พอเปื้อนสวยดีเนอะ
เตรียมไปสามหมื่นห้า
พอ
พอเลย
พอรู้นะ เปื้อนตัวนั่นระวัง
เส้นเดียว
เออเนาะ เขาเราจะเหมือนลาไปเนาะ
ได้ขึ้นลูกมาเอาน้ำหมูฮะเนาะ
ราคามันสักล้าน สองมัน
นี่การเนาะแก่แล้วเนี่ย
ขโมขโมขโมเขาเราให้เราให้
ครับพี่น้องตอนนี้ ลงไป แปดสิบห้าเมตร ครับอันนี้กำลังทิ้งน้ำอยู่นะครับ
อันนี้แปดสิบตัวแล้ว
แปดประมาณแปดสิบห้าแล้ว
แปดสิบห้าสเมนสมมติโดนสมมติอ่ะ เนี่ยจ้างแปดห้าพอได้น้ำมีเท่าไหร่เนาะ นี่กี่มดนะถ้าตอบเปิดกว้างนะ
เปิดครับเปิดถ้าเรากี่โมง
ถ้าสามแล้วแบบมันต้องเปิด
สามแล้ว
หนึ่งเดือนหลัง
สามเดือนไหม
ครับตอนนี้
สามเดือนนี่ไม่อยู่แต่ถ้าสร้าง
น้ำยังขุ่นอยู่
ยังไงเอียกอ่ะ เอา น้ำมีเท่าไหร่เจ็ดดมมาเนาะ
น้ำยัง
มีเท่าไหร่
ประมาณสี่เดือนเอาป่ะแต่มันมีน้ำอยู่ไหนเอาหมดอ่ะเดือนอะไรมันคุ้นอยู่มันแบบไหน
ถ้าถ้า ถ้ามีได้นะตา ถ้าไม่ได้แบบสามวันก็ได้
ครับบนดอยบนเขา
เอาถังมาทวงไว้ได้
ใจใดละวันนี้ นี่เสมอสองแห่งครับพี่น้อง ลงไปแปดสิบห้าเมตรพอดี
ขนาดสนามบอลมันบล็อกไว้มันเนาะ
ตอนนี้มันให้บอก